หวานน้อยน้ำตาลแล้วก็มีฟักทองหนึ่งันดันโกศักยา1หนึ่งชุดมาใจใสใส่เครื่องอะไรบ้างทุกอย่างเลยไหมจ๊ะได้จ้าจัดไปครับได้ครับทุกอย่างไม่เครื่องเต้าหวยหวานน้อยหมดเลย หวานน้อยนะปะโอเคแล้วก็มีฟักทองอะไรอย่างนี้บร้อยกี่ชาาุดนะครับบร้อยกินสองชุดไม่หวานนะครับน้ำตาลไม่เอาเลยไนงะนี่เลยทั้งหมดเลยครับพี่บุญ ร้านนี้คือร้านอะไรร้านน้ำเต้าหู้เจวารีครับเอาแนะ้น้ำตัวอหน่อยก่ไดะได้ครับสวัสดีครับผมชื่อตีนะครับขายน้ำเต้าหู้ครับอยู่ที่ตลาดสีแยกคลองขวางนะครับเลยสีแยกมาหน่อยนึงครับเรียบเหนือซอยหกครับตรงข้างเรียบเหนือซอยหกนะครับร้านปังโถ อะไรนะครับจ้าเปิดทุกวันไหมเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าวันอาทิตย์ไม่ได้ขายวันเดียวครับจุดเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียวครับไปมาได้เลยครับช่วงเย็นตอนนี้มีกระดมโก๊ะ้อหมูโอ้ยแัดเติมเปลี่ยนได้สองวันโอ้ยในสตาร์ทั้ เราจะลงซาลาเปากันก็รอบน,นี้เปิดมานานยังคะเปิดมานานแล้วครับก็เปิดมาปีที่ห้าแล้วนะตรงเนี้ยใช่แต่ว่าของคุณแม่เขาขายหลายที่นะมีหลายสาขามีเพชรเกษมสี่แปดเพชรเกษมยี่แปดด้วย โอ้มไีไรสาคะใช่นี่ก็ขายให้คุณแม่นั่นแหละครับขายตัย้งแต่รุ่นแม่แล้วใช่ครับได้สูตรมาจากไหนสูตรก็ต้องถามคุณแม่นะเพราะแม่บอกว่าให้ช่วยเขาแล้วเขาก็ให้มาครับเขาก็เซ็นที่ให้นั่นแหละเพาเมื่อก่อนขายแต่ปังโกอย่างเดียวปังโกะลก็ซาลาเปา อะไรกับกระทิ่งโค้ไหนขายดีกว่าเออบางโกขายดีกว่าบางโก,ขา,ก,าางโกขายดีกว่าเพราะว่าคนชอบทนบางโกมากกว่าเราเกิดช่วเงเย็นอย่างเดียวอ่ะใช่ครับนี่เดี๋ยวว่าจะทําตอนเช้าด้วยครับว่าน่าจะไม่เกินเดือนหน้านะผมก็จะขายตอนเช้าด้วยเพราะว่าลูกค้าก็ถามกันหลายคนแล้ว ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่แรกเลยค่ใช่ครับเจ้าจบอะไรก็ทำมาเล่นนะเรียนจบมาสามเองครับตอนที่บ้านมาให้เรียนแต่ว่าเราไม่ยอมเรียนครับไม่ยอมเรียนเราก็เลยมาทํางานนี่แหละครับเพางั้นถ้าเราไม่ทํางานเรามันจะไม่มีค่าครับคนเรามันต้องทาตัวเองให้มีค่าเกเรไหมมันก็มันก็เป็นเกเรพูดถึงเกเรก็เกเรทุกคนครับแต่ว่าถ้ามันถึงวัยแล้วมันก็ต้องต้องเลิกครับเพราะ เกเรนี่ได้เฉพาะเด็กางเดียวครับผู้ใหญ่เกเ,เรเมื่อไหร่โดนจับเลยเป็นอันตรพาณยอย่างเงี้ยโดนพอเรามาทำนี่ผลตอบรับดีเลยดีกว่าเยอะครับยอย่าเอาเวลาไปเสียเปล่าๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้อะไรครับพวกพวกที่ไปนั่งเล่นวันๆไม่ทํางานทําการครับหา,น,หา,น,หาน,หนู่นหานี่ทําวันนึงยังได<ๆ>้ตังค์ยังดีกว่าครับเร,เราเราโตมากาบมันเลยใช่ไหมใช่ครับก็ที่บ้านค้าขายนี่แหละครับจ้า เขาขายเราไม่เรียนเราก็ไปกับแม่ไปช่วยขายของม,ออมันก็ซึมซับ <3 S 1> นะทุกวันนะมันก็เหมือนกับว่าเราไปนั่งอยู่ในกลุ่มเล่านั่นแหละถ้าไปทุกวันมันก็ต้องกินเป็น,นเรื่องธรรมชาติไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ว<ะ>ิ่งมสองคุณนะใช่ครับที่บ้านทำขายน้ำก็คูอปลาท่องโข่จุดเด่นของเราตรงไหนร้านนี้จุดเด่นของเรามันก็พูดยังไงดี จุดเด่นอของเรามันไม่มีนะครับพี่ร้ามเนี่ยจะพูดเลยมันได้ใส่ได้ลูกค้าประจําขายมานานแล้วครับขายมานานจุดเด่นของเราใช้เยอะนะใช่แต่เกงไม่ได้น่าเบ<ช>ื่ออ,อ,อยู่นี้นะใช่หรือว่ามันต้องอดทนนะครับไม่ว่าทุกอาชีพอาชีพอะไรก็แล้วแต่คนเรามันจะปึ๊บปั๊บรวยเลยเป็นไปไม่ได้ตรวอบรับดูใช,ใช่ครับต้องทําทุกวันจะพูดยังไงเราก็ต้อง ขยันด้วยแล้วก็ต้องอดทนไม่ว่าอาชีพอะไรครับถ้าขยันอดทนนะอยู่ได้ทุกอาชีพแั้งวันหนึ่งหมดเยอะนะคะวันหนึ่งก็ไปประมาณมเกือบเจ็ดโลนะครับเจ็ดโลดใช่เฉพาะปังโก้เดียวนะเจโลใช่กร<ล>ะเปาก,ก็มีประมาณสี่โลสี่โลออกใช่โลอะกี่ตัวโลหนึ่งกะได้ประมาณห้าสิบตัวนะเพราะเดี๋ยวนี้มันทอดตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ถ้เาเป็นเมื่อก่อนมันตัวเล็กอยวนี้ตัวใหญ่เราขายตัวละสี่บักเราที่ต้องร้อนใช่ไหมใช่มันต้องต้องร้อนเลยเพราบถ้าไม่ร้อนแล้วมันจะไม่พองมันจะอมน้ํามันนะไม่สวยเด็กของเราไม่มีขายบรรชัยใช่ไหมคะบรรชัยไม่ได้ขายครับแต่ว่าถามาสอนสูตรไหมสอนโอ้อแม่สอนครับแม่สอนสูตรได้ากได้นะ ได้ครับได้ได้ได้ครับเออฝากเบอร์โทรติดต่อได้นะครับเจวัลีครับ084ครับ3548787ครับใครอยากจะมีอาชีพเสริมขายน้ำเต้าหู้ฟังโกก็ได้เลยครับโทรมาติดต่อได้ครับที่นี่คิดไม่แพงครับเราสอนสูตรให้ครบเครื่องเลยจะร้านด้วยก็ได้นี่เราเช็คน้ำมันก่อนดูว่าน้ำมันร้อนหรือยังถ้าน้ำมันเรายังไม่ร้อนเราอย่าเพิ่งใส่ลงไปนะครับ แล้วมันจะทำให้เราเสียของฟรีรเพราะน้ำมันร้อนแล้วเมื่อกี้แต่เขายังไม่ได้ทืตอต้องไฟน้ำมันต้องร้อนเลยครับเหมือนเราทอดตาเลยครับคือว่าเราทําให้น้ำมันร้อนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อย่าไปกลับมันบ่อยถึงเวลาเราค่อยกลับถึงเวลาเราค่อยกลับ ท่านทอดของทุกอย่างครับทำให้ให้มันพองให้มันฟูมันต้องน้ํามันร้อนเราต้องับเวลานี้ยอว่า,าแดูใช่ครับใช,ช่ความเคยชินครับคือว่ามันพองแล้วเราก็ต้องรีบกลับพอเนี้ย ถ้างี้เราไม่รีบกลับแล้วเดี๋ยวมันจะไม่พองครับมันจะไม่สวยเท่ากัเราทําทิ้งเปล่าๆมันก็ขายไม่ได้ราคาด้วยน้ามันต้องร้อนพอดีครับถ้าร้อนมากก็ไหมไปครับมันจะไม่กรอบด้วยมันจะทอดได้พองแต่มันไม่กรอบครับ ทำอะไรครับเจ้าทำอะไรดีครับสั่งได้เลยจ้าอะไรมาเลย,เลยด้านนี้ด้านเดียวนะจ้าปังกโก้ไอาสาระปาเราต้องไวหน่อยเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลถ้าเราช้าปบแล้วมันจะไหม้ครับ <c oughs> แต่ว่าพวงนี้มันเป็นงาน อย่างนั้นกับข้าวทั่วไปครับอละลรทำทุกวันทุกวันก็ทำได้หมดทุกคนพอเริ่มเหลืองแล้วเราก็เบาไฟลงมาหน่อยครับให้ไฟอยู่ก้นกระทะพอเราจะได้กลับทันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ทำอะไรครับเจ้าทำอะไรดีครับสั่งได้เลยจ้ามอะไรมาเลย,เลยด้านนี้ด้านเดือวนะจาะเรียบร้อยไหนลงก่อนเราก็ตักโตัวที่ลงก่อนนะครับไ <Okay. S 1> จ้ได้สุกไล่ๆกันมีเต้าหวยด้วยหนึ่งหวานน้อยหมดเลย เรียบร้อยครับประเด็นน้ำมันกันไม่ต้องเล่นบอดเดี๋ยถ้าปังโกหน่อยทักกระธานนะไม่ดูหมดเลยทุกอย่างเดี๋ยวจะมาถาปังโกรกันต่อแป้งเดียวกันครับแต่ว่าปังโกรเป็นเกลือซาราเปาเป็นน้ำตาล ครับ,รบแล้วแต่สูตรครับ,รบสตว่านนี้ที่บ้านสูตรทำม,มานานแล้วเันย่อยเันย่อยอาจารย์ลัหนาเลยลนันานำแรก ั้งโกแล้วก็ใช้ไฟเหมือนกันเลยนะครับใช้ไฟแบแป้งเดียวกันใช่ไหมใช่ครับเทคนิคต่างกันไหมเทคนิคไม่ต่างกันครับ เร่งไฟรอก่อนให้น้ามันร,ร้อนหน่อยครับถ้าไม่นร้อนก่อนใช่ถ้าไม่ร้อนแล้วมันจะไม่พองเลยครับไม่พองมันจะอมน้ํามันไม่อร่อยเสียลูกค้าเลยโอ้โออยนี้ลงได้แล้วครับน้ำมันร้อนแล้วให้มันพองนะครับลงแล้วมันพองขึ้นมามันจะไม่อมน้ำมันนะ คุณครับราคาขายยังไงคะเอ่อบังโกตัวละสี่บาทครับไร่เต้าก็ราคาเดียวกันครับสี่บาทเหมือนกัน้ำเต้าหูห้เต้าหู้ใส่เครื่องสิบห้าบาทครับใส่ทุกอย่างครับแล้วก็ไม่ใส่เครื่องสิบบาทครับมีน้ำขิงด้วยน้ำขิงเปล่าก็มีเต้าหวยมีัวลอ,อยน้ำขิงมีที่นี่ครบเครื่องกันเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันครับนี่คือัวลอยน้ำขิงนะครับ ครบาบสวัสดีครับพนะีแล้วก็มีขนมปังสังขยาก็มีนะแวะมาได้เลยน้ำผักทองหรือว่าจะเป็นน้ำรากบัวครับอันนี้เป็นมันต้มขิงครับแล้วก็มีลูกเดือยต้มใบเตยอร่อยทุกอย่างราราการไม่แพงครับสุงละยี่สิบบาทครับได้เลยสาลาเปาเหรอครับเนี่ยจัดไปเะี่า อยาละห้าตัวป่ะกรบกอบล้อนกันเลย สวัสดีครับอ,อะไรขึ้นมาก่อนครับดีครับฟองหูเต้าหวยสั่งได้เลยครับได้หวานธรรมดาหวานน้อยดีหวานปกติเนาะครับณนะครับ ไอโรบินฮูดก็มีนะกดสั่งได้นะราคาเท่ากับหน้าร้านเลยนะโรบินฮูดอะน้ำเต้าหู้เจ๊าวาลีเหมือนกันชื่อร้าน ก็หมดห้าสิบบาทงนี้อ่าใส่ได้เลยมีน้ำเต้าหู้มีเต้าหู้นะครับแวะมาทานได้ครับที่นี่เลียบเหนืออซอยหกขามีไส้อะไรบ้างคะเนี่ยเออมีหลายอย่างให้เลือกเลยครับนี่มีน้ำเต้าหู้มีมีแปลกวยมีสาคูมีลูกเดือยมีเม็ดมะลักครับตัวแดงก็มี อุ้นดวงหลือให้ไอ้ดอกปังอีกเนี่ยือ <laughs> <laughs> เบอร์โทรอีกทีด <apology. S 1> uh, e ิเบอร์092ครับ283 2101ครับโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครับวัสดีครับ